เตรียมเปิดตัว HONOR 50 Series วันที่ 16 มิถุนายนนี้ ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon 778G พร้อมรองรับ Google Mobile Service เตรียมเปิดตัว HONOR 50 Series วันที่ 16 มิถุนายนนี้ ใช้ชิปรุ่นใหม่ Snapdragon 778G พร้อมรองรับ Google Mobile Service เรียกว่ามีข้อมูลออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง HONOR อย่าง HONOR 50 Series ล่าสุดก็ได้เผยวันเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือจะมีการเปิดตัวในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ สมาร์ทโฟน HONOR 50 Series จะเปิดตัวออกมาพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยคือ HONOR 50 HONOR 50 Pro และ HONOR 50 Pro Plus ครับ โดยคาดว่ารุ่นมาตรฐานอย่าง HONOR 50 จะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 778G ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับ ส่วนรุ่นใหญ่อย่าง HONOR 50 Pro และ HONOR 50 Pro Plus คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 888 ซึ่งเป็นชิปเรือธงรุ่นล่าสุดครับ และที่เป็นไฮไลท์ของ HONOR 50 Series ทั้ง 3 รุ่นเลยก็คือ จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 และสามารถใช้ Google Mobile Service ได้ด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นๆที่มีข้อมูลล่าสุดระบุว่า HONOR 50 Pro Plus จะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.79 นิ้ว ที่รองรับความละเอียดระดับ QHD+ และมีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ซึ่งอาจจะให้กล้องหน้า 2 ตัวที่มีความละเอียด 32 ล้าน และ 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหลังให้มาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง 3D TOF ครับ ให้แรมมาที่8 กิก ส่วน ROM ให้มาที่ 118 กิก พร้อมด้วยแบตเตอรี่ความจุ 4,400 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แบบมีสาย 66 วัตต์ และแบบไร้สาย 50 วัตต์ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลของราคา และการวางจำหน่ายที่ชัดเจนของ HONOR 50 Series เผยออกมานะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ